สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อมาคุยกันเรื่องประสบการณ์เรื่องหนึ่งนะครับ จากเว็บ your ghost stories dot com
ค่ะ
เป็นเรื่องที่เอ่อผู้ใช้ชื่อ Deco ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสอง ส่งเข้ามาเมื่อปี สองพันเจ็ด นู่นเลย ชื่อเรื่อง Stranger in the Hallway
คนแปลกหน้าในโถงทางเดิน อืม ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่ครับ เรื่องนี้จะพาเราย้อนไปดูความทรงจำตอนเด็กๆของผู้เขียนเลยฮะ ตอนนั้นเขาอายุแค่ ห้า ขวบเอง
ห้าขวบเองเหรอคะ
ครับ เกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์ในแคลิฟอร์เนีย คือเราจะมาลองดูกันรายละเอียดว่า เอ๊ะ ประสบการณ์แบบนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลยังไงต่อเขาบ้าง
ค่ะ การตีความจากมุมมองเด็กห้าขวบนี้น่าสนใจมากเลย
ครับผม เรื่องมันเริ่มแบบเรียบๆนะครับ แต่ก็น่ากลัว คือผู้เขียนตื่นเช้ามืดเลยประมาณตีสาม
ตีสามนี่มันเวลาหลอนเลยนะคะ
ใช่ครับ ได้ยินเสียงแม่ทำกับข้าวอยู่ ก็เลยลุกไปนั่งคุยด้วยแถวๆเอ่อทางเข้าครัว
อือหือ
แต่แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีคนมองนะครับ พอมองไปทางโถงทางเดินมืดๆอะนะที่มันต่อไปห้องนอน
ค่ะ
เห็นเป็นเงาดำๆรูปร่างสูงๆเป็นผู้ชาย ยืนนิ่งๆ อยู่ตรงนั้น
โห แค่เงาก็หลอนแล้วนะ อายุห้าขวบด้วย
ที่มันแปลกกว่านั้นคือ เขาบอกว่าแม้จะเป็นแค่เงาดำนะฮะ แต่จำรายละเอียดได้
รายละเอียดเช่นอะไรคะ
เหมือนเห็นว่าใส่กางเกงยีนกับเสื้อยืดอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็บอกด้วยว่ารูปร่างเนี่ยไม่เหมือนพ่อเขาเลย เพราะพ่อเขาค่อนข้างท้วมกว่า
โอ้ คือแยกแยะได้ด้วย ทั้งที่เป็นเงาในความมืด ตอนห้าขวบ อืม
ใช่ครับ ตรงนี้แหละที่ผมว่ามันเอ๊ะ นิดนึง การจำได้ชัดขนาดนั้น
ค่ะ ในทางจิตวิทยานะคะ บางทีเหตุการณ์ที่มันเอ่อน่าตกใจมากๆ หรือแปลกมากๆ ตอนเด็กๆ เนี่ย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า flashbulb memory ได้
Flashbulb memory
ค่ะ คือเหมือนความจำมันจะเปรี้ยงเข้ามาเลย ฝังแน่นมาก พร้อมรายละเอียดบางอย่างที่อาจจะชัดเจนเกินจริงด้วยซ้ำ แม้ว่าตอนนั้นการรับรู้จริง ๆ อาจจะไม่ครบถ้วนก็ได้
อ๋อ
ที่น่าคิด มันอาจจะสะท้อนการทำงานของสมองเด็กตอนนั้นที่พยายามประมวลผลสิ่งที่เห็นกับความรู้สึกกลัวมาก
แล้วเรื่องมันก็น่ากลัวขึ้นไปอีกครับ เขาเล่าว่าร่างนั้นอะคุกเข่าลงมา
ๆ คุกเข่า
ครับ เหมือนจะสบตาแล้วก็กวักมือเรียก
โห ไม่นะ เด็กห้าขวบเจอแบบนี้
ตอนนั้นเขาบอกว่ารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเลยครับ แล้วก็รู้สึกเหมือนร่างนั้นกำลังยิ้ม ทั้งๆที่มองไม่เห็นหน้าเลยเลยนะ
ขนลุกเลยค่ะ แล้วน้องทำยังไงต่อคะ
ก็พอตั้งสติได้ก็รีบบอกแม่เลย ตอนแรกแม่ก็เหมือนไม่ได้สนใจมาก แบบเด็กพูดอะไรไปเรื่อยแต่พอได้ยินว่ามีคนกวักมือเรียกเท่านั้นแหละ
ค่ะค่ะ
แม่หันมาถามเลยว่า ใคร พอผู้เขียนจะชี้ให้ดู
อือฮึ
หันกลับไป ร่างนั้นก็หายไปแล้วครับ
หายไปเลย เร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เร็วมาก เขาบอกไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำตั้งแต่บอกแม่จนหันกลับมามอง
จังหวะนี้สำคัญมากเลยนะคะ การที่ร่างนั้นหายไปเร็วมากหลังจากที่มีปฏิสัมพันธ์คือการกวักมือเนี่ย แล้วพอแม่เข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บ มันเหมือนกับว่าเหตุการณ์นี้มันหลุดจากแค่ความฝันหรือจินตนาการไปเลยในมุมของผู้เขียน
ใช่เลยครับ ยิ่งพอแม่ลุกไปดูไปเปิดไฟเช็ค
ค่ะ
แล้วพบว่าทุกคนในบ้านอยู่ครบ พ่อกับพี่ชายนอนอยู่ ห้องปู่ก็ล็อก
อ้าว ไม่มีคำอธิบายเลยสิคะ
ไม่มีเลยครับ มันยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันมันเหมือนจะจริงแต่หาคำอธิบายไม่ได้
แล้วปฏิกิริยาคุณแม่เป็นยังไงต่อคะ พอหาใครไม่เจอแล้ว
ก็ดูน่ากังวลนะครับ แล้วก็บอกให้ผู้เขียนไปนอนด้วยกันคืนนั้น
อืม ก็คงรู้สึกไม่ดีเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆว่ามันมีอะไรผิดปกติจริง
ครับผม และผลกระทบมันก็ไม่ได้จบแค่วันนั้นนะฮะ ผู้เขียนเล่าต่อว่านี่เป็นประสบการณ์แรกที่อธิบายไม่ได้ของเขาเลย
ๆ อ๋อ มีครั้งอื่นอีกเหรอคะ
ครับ หลังจากนั้นก็เจอเรื่องคล้ายๆกันอีก เห็นเงาบ้างได้ยินเสียงแปลกๆบ้าง
ตรงนี้มันก็เชื่อมโยงกับเรื่องผลกระทบระยะยาวได้นะคะ ประสบการณ์ที่มันรุนแรงอธิบายไม่ได้ตอนเด็กๆ แบบเนี้ยบางทีมันก็ปรับเปลี่ยนการรับรู้ของเรา หรือทำให้เราเอ่อไวต่อสิ่งลึกลับมากขึ้นในภายหลังได้
เหมือนเราจะมองหาสิ่งนั้นมากขึ้น
คล้ายๆ confirmation bias ค่ะ คือเราอาจจะเผลอมองหาหรือตีความสิ่งต่างๆ ให้มันสอดคล้องกับความเชื่อเดิมหรือประสบการณ์เดิมเรา
อืม
แล้วอีกประเด็นคือ ตอนที่เขาเล่าเรื่องเนี้ยเขาอายุ ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ แต่เขาก็บอกว่าไม่ค่อยกล้าเล่าเรื่องพวกนี้ให้ใครฟังบ่อยๆ
ทำไมล่ะครับ
กลัวจะโดนมองว่า เอาอีกแล้วเรื่องผีของเธอ อะไรแบบนี้ค่ะ มันสะท้อนความรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกันนะ เวลาเราเจออะไรที่คนอื่นไม่เข้าใจ
ก็น่าเห็นใจนะครับ ในคอมเมนต์ใต้เรื่องก็มีคนมาแสดงความเห็นเหมือนกัน อย่างคนชื่อ Shadow เก้าสิบสาม ก็บอกว่า เอออาจจะเป็นภาพที่สมองสร้างขึ้นเองหรือเปล่า ตอนนั้นอาจจะง่วงง่วงมืดมืด
ค่ะ เป็นแนวทางอธิบายทางวิทยาศาสตร์
ๆ หรืออีกคนชื่อเม็กก็ถามเรื่องประวัติอพาร์ตเมนต์ว่าเคยมีอะไรเกิดขึ้นไหม
ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งคือพยายามหาคำอธิบายจากปัจจัยภายนอก
ครับ แต่ก็น่าคิดนะ ว่าทำไมเรื่องแบบนี้มันดูเหมือนจะตามผู้เขียนมาเรื่อยๆ แล้วการบอกว่าเป็นจินตนาการเนี่ยมันมันลดทอนความรู้สึกจริง ๆ ที่เขาเจอตอนนั้นไปหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือแม้คำอธิบายเรื่องจินตนาการ หรือเรื่องสภาวะร่างกายเช่นอดนอน มันมีความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์นะ แต่มันก็ไม่ได้ลบล้างความรู้สึกจริง ๆ ที่เกิดขึ้นณตอนนั้นได้เลย
ครับ
โดยเฉพาะความกลัว ซึ่งมันเป็นอารมณ์ที่ทรงพลังมาก การพยายามหาคำอธิบายจากภายนอก อย่างประวัติสถานที่ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราใช้ทำความเข้าใจสิ่งแปลก
อื ม
แต่สำหรับคนที่เจอเองแล้วเนี่ย ความทรงจำความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ตอนนั้น มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันก็ตอกย้ำว่าประสบการณ์ส่วนบุคคล มันซับซ้อนกว่าที่เราจะไปตัดสินง่าย ๆ จากมุมมองภายนอกอย่างเดียว
สรุปแล้วเรื่อง Stranger in the Hallway นี้ก็คือนำเสนอความทรงจำวัยเด็กที่มันทั้งชัดเจน ทั้งน่ากลัวนะครับ เกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่หาคำอธิบายไม่ได้เลยในบ้านตอนนั้น
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ทิ้งร่องรอยไว้ในชีวิตเขา ทั้งเรื่องที่เจออะไรอื่น ๆ ตามมา แล้วก็ความไม่แน่ใจที่จะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ใครฟัง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เลยทิ้งคำถามสำคัญให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะ ว่าประสบการณ์ที่อธิบายไม่ได้ โดยเฉพาะตอนเด็กๆ เนี่ย มันสามารถหล่อหลอมมุมมองที่เรามีต่อโลก ความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับความทรงจำของเราเองได้ยังไงบ้าง
ครับ
ความทรงจำวัยเด็กที่มันชัดเจน แต่ก็เต็มไปด้วยความลึกลับแบบนี้นะคะ มันอาจจะเป็นเหมือนประตูที่เปิดให้เราตั้งคำถามถึงธรรมชาติของการรับรู้ ความกลัวแล้วก็วิธีที่เราแต่ละคนพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือหาคำอธิบายไม่ได้ไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ค่ะ